ณ บัดนี้ขอเชิญท่านสาธุชนสดับ พระธรรมคำสอน ของสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงปู่วิริยังสิรินธโร เมตตาแสดงธรรม ณ ศาลาพระราชศรัทธา วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร กรุงเทพ
พระอาจารย์กงมาเนี่ยท่านเป็นอาจารย์ของ หลวงพ่อที่นั่งอยู่ที่นี่ ท่านไปสร้างวัดอยู่ที่ บ้านใหม่สำโรงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา อาตมาได้ติดตามท่าน เพราะว่า ได้ทำสมาธิตั้งแต่อายุสิบสาม พออายุสิบห้าก็บวช บวชเสร็จแล้วก็ติดตามเป็นสมณเณร ไปยังจันทบุรี จนกระทั่งถึงอายุ ยี่สิบสอง ท่านก็บอกว่า วิริยัง เธอเรียนสมาธิกับเราเต็มที่แล้ว เราจะไปพาไปหาพระอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ และท่านก็เล่าถึงเรื่อง หลวงปู่มั่นให้ฟัง งั้นก็ไปกันฮะ เป็นยังไงก็ไปกันเดิน ตั้งแต่จังหวัดจันทบุรี ถึงจังหวัดสกลนคร ลองคิดดูว่าหนทางมันเท่าไร เดินด้วยเท้าแบกอัฐบริขาร จาก จันทบุรีออกด้านโป่งน้ำร้อน ออกโป่งน้ำร้อน ไปแล้ว ขึ้นพระตะบอง คือออกไพลินก่อน ไพลินก็เข้าพระตะบองทะลุออกไปศรีโสพล ออกไปนครราชสีมา ขึ้นไปจนกระทั่งถึงอุดรธานี ไปถึงสกลนคร ถึงจะไปพบหลวงปู่มั่น ที่จังหวัดสกลนคร วันแรก ที่เข้าไปพบ มันก็เป็นเรื่องที่ สุดแสนที่จะ ทารุณและโหดร้าย สำหรับตัวของอาตมาเอง เพราะ เดินจากวัดสุทธาวาสไปถึงบ้านโคก หนทางยี่สิบห้ากิโลเมตร ยี่สิบห้ากิโลเมตรนี่ก็เดินหลายชั่วโมง ไปถึงเย็นพอดี พอไปถึง สองน้ำสองท่าเสร็จแล้ว พระอาจารย์ก็พาเข้าไปกราบ ก็นึกว่าจะคุยสักสองสามคำแล้วเราก็จะกลับมาจำวัดแล้ว ที่ไหนได้ พอกราบเสร็จเทศเลย เทศขนาดไหนตอนที่ไปกราบท่านประมาณสองทุ่ม ท่านเทศถึงเที่ยงคืนสี่ชั่วโมงเต็ม โอ้โหฟังตั้งแต่ครั้งแรกนึกว่าแหม หลวงปู่เนี่ย ทรมาน เราน่าดูนะ พอเทศไปเอ๊ะทำไมมันสว่างขึ้นสว่างขึ้นใจนี่มันหายไปเลย ไอ้เมื่อยหายไปไหนหมดไม่รู้ตัวเหมือนลอยอยู่บนอากาศ เวลาที่ท่านเทศ สี่ชั่วโมงอ่ะไม่รู้สึกเลย ทีนี้ ที่ท่านเทศเนี่ย เทศ เหตุปัจจโย ที่ อาตมาเทศเมื่อกี้นี่แหละ นั่นแหละคือ ท่านเทศในคืนค่ำคืนวันนั้น ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในค่ำคืนวันนั้น แล้วท่านก็เทศกว้างขวางไปนี่เยอะ อาตมาก็จับเอามาสักนิดหนึ่งเอามาฝากโยม วันนั้นท่านเทศ ไม่มีหยุดเลยนะพูดอย่างที่อาตมาพูดปั๊บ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 ไปอย่างเนี้ย สี่ชั่วโมงเต็ม ก็เรียกว่าทุกอย่างท่านจะอ้างเหตุผล อะไรๆทุกอย่างหมด ในค่ำคืนวันนั้นเอง แล้วก็ในค่ำคืนวันนั้นเช่นเดียวกัน อาตมาก็กราบท่าน จะกลับกุฏิแล้วเพราะมันเที่ยงคืนแล้วท่าน กวักมือ ไปไม่ได้ ให้ตามท่านเข้าไปในห้อง แล้วท่านก็เอนตัวลงจำวัด อาตมาก็บีบท่านให้โอกาสบีบ อาตมาก็เป็นหมอบีบมาแล้ว หมอนวด ทีนี้ บีบไปเราก็นึกว่าสักสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงคงอนุญาตให้กลับแล้ว ที่ไหนได้ ตีหนึ่งยังไม่กลับตีสองยังไม่ให้กลับตีสามยังไม่ให้กลับตีสี่ยังไม่ให้กลับเอ๊ะ สี่ชั่วโมงนะเราฟังเทศสี่ชั่วโมง แล้วก็มานวดอีกสี่ชั่วโมงเป็นแปดชั่วโมง แต่ถึงยังไงก็ตามจิตใจเนี่ยมันเหมือนกันก็ว่าศรัทธาอยู่ในจิตใจหนักแน่น ก็เลยไม่เหนื่อย แล้วมาคิดว่า เอ๊ะน่ากลัวผ้าคลองเนี่ยตามธรรมดาผ้าคลองพระเนี่ย พอได้รุ่งอรุณแล้วถ้าไม่มีผ้าคลองแล้วจะขาดคลองเป็นอาบัติ เราก็นึกในใจท่านก็ลุกขึ้นปั๊บ ท่านก็บอกว่า วิริยัง เรานิมิตว่าได้รองเท้าคู่หนึ่ง รองเท้าคู่นี้ไม่แหว่ง เสมอต้นเสมอปลาย กลับได้ กราบเสร็จ แม้เราจะถามว่า เมื่อหลวงพ่ออยู่กับท่าน หลายๆปีเข้าจะถามให้ท่านแปลข้อนี้ท่านก็ไม่ยอมแปล ท่านบอกแปลเอาเอง ในขณะที่อยู่กับท่านนั้น ต้องใช้ความละเอียดมาก อย่าง ทุกวัน ผ้าปูที่นอน ต้องเอาออกมาตากแดด ตากแดดเสร็จแล้วก็ต้องเอาเข้าไป ปู ปูเสร็จแล้ว ต้องดูให้เรียบร้อย กรด ท่านไม่ได้นอนมุ้งท่านจำวัดในกรด ก็จะต้องเอากรดออกมาปัดทุกวัน แล้วก็สะบัดอะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้วกางใหม่ อาตมาไปครั้งแรก ก็ปู ก็เคยปูให้พระอาจารย์กงมาอยู่แล้วเราก็ทำได้ พอทำเสร็จท่านก็เรียกตัวไป วิริยังมานี่ ท่านก็บอกว่าเนี่ย แค่นี้ทำยังไม่เรียบร้อย จิตใจมันละเอียดกว่านี้อีกเยอะนัก แกจะทำได้อย่างไร ไอ้เราก็ตกใจอะไรมันไม่เรียบร้อย ปูที่นอนก็เรียบร้อย วางหมอนก็เรียบร้อย กางกดก็เรียบร้อย ปัดกวาดก็เรียบร้อย และอะไรไม่เรียบร้อย ท่านก็ชี้ไป เนี่ยผ้าเนี่ยปูก็ไม่เรียบร้อย กางมุ้งก็ไม่เรียบร้อย ในที่สุด เราก็ไปรู้ ว่าไม่เรียบร้อยตรงไหน คือผ้า ให้ปูที่นอนเนี่ย จะมีอยู่สามผืน ผืนหนึ่งจะอยู่ ต่ำสุดข้างล่าง ผืนหนึ่งจะอยู่ตรงกลาง และผืนหนึ่งจะอยู่ข้างบน ทีนี้ อาตมาก็เอาผืนบนเนี่ยมาไว้ข้างล่าง เอาข้างล่างมาไว้ข้างบน และเวลา ท่านก็เลยบอกว่า เนี่ย ทำไม่ถูก ต้องทำให้ถูกหลักเซ เราก็จำได้อันนี้ผืนบนผืนกลางผืนล่าง เสร็จแล้วก็ไปตากวันหลังมา ก็เราก็ปูเรียบร้อยผืนล่างอยู่ล่างกลางอยู่กลางบนอยู่บน ท่านก็เรียกตัวมาอีกวิริยังมานี่ ทำไมอ่ะของแค่นี้มันหยาบหยาบมาจิตมันละเอียดกว่านี่แล้วทำไมถึงทำไม่เรียบร้อย เราก็ต้องไปดูอีกว่าเราไม่เรียบร้อยตรงไหน ก็ไปนั่งดู นั่งดูคราวนี้ถึงอ้าวผิดอีก ผิดยังไงเพราะว่าเอาข้างล่างไปไว้ข้างบนเอาข้างบนมาไว้ข้างล่าง ผ้าปูที่นอนเนี่ย ตรงไหนอยู่ข้างบนตรงไหนอยู่ข้างล่างก็ต้องอยู่ข้างบนข้างล่าง เราเอาข้างบนไว้ข้างล่างข้างล่างไว้ข้างบนเสร็จอีก ก็ต้องโดนดุ แล้วทีนี้ <coughs> เวลากางกลด กลดเนี่ยมันกลม เราจะรู้ได้ยังไงว่าข้างในเป็นหัว นอนข้างในเป็นปลายเท้าก็รู้ไม่ได้ วันนั้นก็ต้องเรียกไปอีกวิริยังมานี่ การปฏิบัติจิตใจเนี่ยนะมันต้องละเอียดทั้งภายนอกละเอียดทั้งภายใน ไม่ใช่ว่าจะมาถึงก็นั่งสมาธิเอาเลย ของอื่นไม่ต้องทำไม่ใช่อย่างนั้น เพราะงั้นนี่แกกางกฎน่ะกางกฎแบบไหนกางไม่ถูก ไอ้เราก็เลยไปดู อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เราก็กางไม่ถูกเพราะว่าท่านไม่บอก ในที่สุดเราก็จับตัวได้ว่า ท่านต้องการให้ มีหัวนอนมีปลายเท้า เอาดินสอเนี่ย ไปมาร์กไว้ ตรงหัวนอนขีดขีดไว้ แล้วไปกางเอา หัว เอาตรงดินสอขึ้น พอท่านไปมองดูท่านเห็นดินสอนั่นท่านเอายางลบไปลบแล้ว เอายางลบไปลบของเราแล้ว ทีนี้ท่านก็เรียกวิริยังมานี่ บอกว่า เธอทำอะไรอ่ะว่างั้นนะทำไมไม่เรียบร้อย จำเป็นหรือที่จะต้องเอาสติภายนอก ทำไมไม่เอาสติภายใน เอาดินสอไปเขียนไว้ทำไม ให้เราก็ขนลุกหมดตกกระจายด้วย กว่าแต่ที่ทุกอย่างจะเรียบร้อยเนี่ย ต้องใช้เวลาเป็นเดือนหลายเดือน ปฏิบัติหลวงปู่มั่น ผู้ที่ปฏิบัติอยู่ได้นานที่สุด จะมีอยู่สององค์ หลวงพ่อกับอาจารย์วัน สององค์เท่านั้นแหละ ที่ปฏิบัติท่านอยู่ได้นาน ที่ถูกต้อง เมื่อ ปฏิบัติ ข้อวัดปฏิบัติเหล่านี้ จะต้องรู้ว่าท่านตื่นเวลาไหน เราจะต้องออกไปยืนอยู่ข้างๆ เราจะให้เสียเวลานิดนึงก็ไม่ได้ พอท่านกรอกแกรก เราจะต้องฟังอยู่พอกรอกแกรกเราจะต้องรีบขึ้นกระไดเป็นนั่งคอยอยู่ประตูแล้ว พอท่านเปิดออกมาพับอย่างเงี้ยเราต้องเข้าทันทีคือพลาดไม่ได้ จะปล่อยให้ท่านเปิดประตูออกมาแล้วไม่เห็นเรา ก็ ถูกไล่ออกละวันนั้นนะ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น การ ไปอยู่กับหลวงปู่มั่นนั่นน่ะ นอกเหนือจาก เราจะได้ศึกษาธรรมะแล้ว เราก็ยังได้ ความละเอียด ความละเอียดความสะอาด อะไรต่างๆเหล่านี้มัน จะเข้ามาประจำเคยประจำเป็นนิสัย เมื่อมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย อาตมามาอยู่กรุงเทพเนี่ย คนที่ จะปฏิบัติ หรือว่าทำให้มันเกิดความละเอียด อย่างที่เราเคยปฏิบัติอาจารย์แล้วก็สอนเณร ให้เณรมันมาปฏิบัติเราเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เรียกว่าห่างไกลกันหลายร้อยโยชน์ เพราะว่าจะไปเอาอย่างเราเนี่ย มันคงไม่มีเณรใช้สักองค์เดียว มันทำไม่ได้ เพราะนั้น การฝึกเช่นอย่าง เวลาที่ท่านบอกว่า วิริยัง แก เธอจะต้อง ไปธุดงค์ หนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ ไปอยู่ในถ้ำเสือ แล้วก็ต้องรอจนกระทั่งว่าเสือมันมากินงัวแสดงว่ามันอยู่แล้ว หมายความว่า ไปในเวลาที่เสือไม่อยู่นั่นไม่ได้ ต้องไปเวลาที่เสืออยู่ อันนี้เหตุเกิดขึ้นที่บ้านนาศรีนวล บ้านนาศรีนวลเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกันกับวัดดอยธรรมเจดีย์ สมัยนั้นน่ะ ป่าต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ธรรมดาหรอก มองไปเห็นพระอาทิตย์น่ะ แล้วก็เสือมันจะมากินงัว ตอน เมื่อไหร่เมื่อไหร่นานๆมันจะมากินตัวหนึ่งพอมันหิวมันก็มากินน่ะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเอางัวเนี่ยไปเลี้ยงไม่มีคอก เลี้ยงตามป่าก็เดินหากินไป พอดีวันนั้น เขาเอาเนื้อมาถวายมาใส่บาตร เฮ้ย เนื้องัวมันมาจากไหน หลวงปู่ถาม เสือเมื่อคืนนี้มันมากินน่ะมากินงัวผม งั้นเลยเอาเนื้อมาแจกกันเหลือเศษเสือ บอกวิริยังไปได้ ถ้าไม่แน่จริงอยู่กับท่านไม่ได้นะ ขนลุกก็ขนลุกจะทำยังไง บอกขอเณรไปเป็นเพื่อนท่านก็ไม่ให้ต้องไปองค์เดียว มีอะไรไปบ้าง ก็มีกลดมีมุ้ง ด้ำกลดพอที่จะป้องกันตัวได้ก็คือด้ำกลด แล้วก็กาน้ำ เดินขึ้นไป พอเดินขึ้นไปก็ถ้ำที่พระอาจารย์กงมา ที่ท่านสร้างวัดดอยธรรมเจดีย์ในปัจจุบันนี่แหละ คือถ้ำที่หลวงพ่อคืออาตมาเนี่ย ไปอยู่ก่อนแล้ว สมัยอยู่กับพระอาจารย์มั่น เพราะว่าที่ตรงนั้นมันเป็น เอ่อ มันเป็น ดงเสือ แล้วก็เป็นถ้ำเสือมันจะนอนอยู่ที่นั่น เราก็บอกว่าถ้าหากว่ามันจะต้องตายเพราะการปฏิบัติ ก็เอาเลย แบกกลดตัดสินใจเดินขึ้นถ้ำ เวลาเดินมันเป็นยังไง อาตมาจะเล่าความรู้สึกให้ฟัง เวลา เดินเข้าป่าพับ ไม่ต้องอะไรอะพอย่างเข้าป่ามันทึบ สันหลังวับ วับวับนึกว่ามันมาแล้ว ก็ต้องรู้นะว่ามันเสียวหมดทั้งตัวเลยไม่มีอะไรเหลือแล้ว เดินไปเหมือนกับเดินไปในอากาศหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปถึงก็กลางกดพอเข้ากดได้ไม่ออกเลย เพราะว่ารอบกดนั่นน่ะมีแต่รอยเสือทั้งนั้น นั่งอยู่ในกรดไม่รู้ว่ามันมาหรือไม่มาเราก็รู้ไม่ได้เสียงอะไรกุกกักกุกกักกุกกักก็ช่างหัวมันเราก็อยู่ข้างในอ่ะ นั่งสมาธิ แล้วก็พอตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปฉันน้ำ เย็นมาก็มานั่งสมาธิอาหารก็ไม่ลงมาฉันน่ะ หลวงปู่ท่านบอกว่าให้ลงมาฉันอาหารไม่ลง นั่งสมาธิอดอาหารมาเนี่ย ห้าวัน ท่านบอกให้ไปเจ็ดวัน ไปห้าวัน แม่ พอเวลากลางวันเราก็ออกมาเดินจงกรม <coughs> เสร็จแล้ว ได้ห้าวัน ท่านก็ให้เณรไปตามบอกว่าวิริยังกลับได้ หลอดตัวเราก็กลับ ต่อมา พระอาจารย์กงมาท่านก็ไปสร้างเป็นวัดดอยธรรมเจดีย์ เพราะฉะนั้น นอกเหนือจาก เราได้ฟังธรรมะอันวิจิตร ที่อาตมาได้เขียนเป็นหนังสือมุตโตไทย เพราะว่า ในสมัยนั้นใครจะไปลอกใครจะไปทำอะไรหรือเทปอะไรมันก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาศัยความจำ เขียนแล้วท่านเทศแล้วก็จำจำแล้วก็เขียน เอามากลายเป็นหนังสือมุตโตไทยไว้ นี่คือคำสอนที่ละเอียดอ่อนของท่าน ยังมีอีกเยอะ เกร็ดธรรมะเนี่ย อาตมาไปอยู่กับท่านสี่ปีเนี่ยเหมือนกับอยู่สี่วัน ได้สิ่งที่ สมความตั้งใจทุกประการ แล้วก็ ไม่ใช่ได้แต่ธรรมะ ได้ข้อวัดปฏิบัติได้ รู้ว่า อะไรจะทำยังไง รู้ตื้นลึกหนาบาง แล้วก็อีกประการหนึ่ง ท่านก็บอกว่าวิริยัง เธอจะต้อง ไปสอนคนกรุงเทพนะ เพราะว่าคนกรุงเทพมีบุญมีวาสนาก็ยังมีอีกมาก แต่ท่านไม่ได้พูดก็องค์ไหนท่านพูดก็ หลวงพ่อเท่านั้นบอกว่า เธอจะต้องไปกรุงเทพ ทั้งๆที่กรุงเทพเนี่ยอาตมาก็ไม่อยากมาเนอะไม่อยากอยู่ด้วยมัน เอ่อเอตโลมันไม่สงบอะไรทุกอย่างมัน มันเยอะ คนหลอกคนลวงคนต้มคนตุ๋น อะไร คนโอ้ย สารพัดเราก็กลัว กลัวน่าดูเลย แต่ว่า หลวงปู่ท่านก็บอกว่าวิริยังเธอต้องไปกรุงเทพนะ คนกรุงเทพยังมีบุญวาสนายังมีอีกมาก นอกจากนั้นแล้วจะทำให้กว้างขวาง จะต้องไปถึงต่างประเทศโดยเฉพาะเยอรมัน ท่านว่าอย่างนั้น แต่ยังไงไม่รู้ไม่ได้เป็นเยอรมันกลายไปเป็นแคนาดาไปแล้ว ยัง ไงก็คงจะต้อง เป็นไปตามท่าน หรือยังไงข้างหน้ายังรู้ไม่ได้ แล้วก็ จำเผอิญอย่างวัดธรรมมงคลเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมา สร้างวัดวาอะไรเลย พระอาจารย์กงมา คือพระอาจารย์ของหลวงพ่อนี่ท่านมรณภาพ ก็เลยมาพักวัดบรมนิวาส พอมาพักวัดบรมนิวาส เวลาปวดท้องหนักคือพูด หยาบหรือเปล่าก็ไม่ทราบปวดท้อง อุจจาระเนี่ย ไปขอห้องเขาไม่ให้ แล้วกุฏิที่อยู่นะกุฏิสันติวิหารก็ไม่มีส้วม ไปขอกุฏิข้างเขาก็ไม่ให้ใส่กุญแจเงียบ โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็เลยโอ้ ไม่รู้จะไปเอาตรงไหน ถ่ายก็ลำบาก ไปบิณฑบาตเขาก็ไม่ให้เดินตามเขาด้วย ไปเองก็ไปหลงทาง แล้วก็ไม่ได้อาหารสักหน่อย เอ๊ ลำบากแล้วอยู่กรุงเทพ ก็เลยขึ้นรถเมล์ขาว เนี่ยมาเรื่อยไปจนกระทั่งถึงสุขุมวิท เอ๊ตรงนี้ป่าดีแวะ ก็เลย บาดปลดมุงเดินออกจากรถเมล์ขาวแวะเข้าป่าพอดี ป่าตรงนั้นเป็นค่ายญี่ปุ่นเก่าเป็นต้นมะขามเทศเป็นต้นจามจุลีพุงดอเหงือกปลาหมอ พอพักอยู่ที่นั่นเจ็ดวันเท่านั้นแหละ พระเจ้าของที่ก็มาถวายที่ เอ๊ะ นี่มันมันยังไงนะ ครั้งแรกก็ยังไม่รับ นั่นคือศูนย์ห้า ศูนย์หกมาก็ยังจะไม่รับเขา ไปไปมามา พอศูนย์เจ็ดจึงได้รับเป็นทางการ ก็เลยเป็นวัดธรรมมงคลมาจนบัดนี้ เวลานี้มีที่อยู่สี่ไร่ อยู่ข้างหลังวัด เตรียมทำถ้ำ สถาปัตย์กำลังออกแปลน แล้วทำถ้ำเป็นภูเขา ในถ้ำนั้นก็คงจะกว้างประมาณสิบหกเมตรหรือสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไว้ให้โยมไปปฏิบัติกันจะทำเป็นที่เรียกว่าที่วิปัสสนา ก็คงจะคุยกับโยมเท่านี้นะ ขอความสุขสวัสดีจะมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดียะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิชฌตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังพลัง